คลิปนี้ผมอยากจะอธิบายบางอย่าง ให้มันเข้าไปถึงขั้วหัวใจคุณเลย และสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณ มันคือปัญหาสังคม มันคือปัญหาของคนมีสองบุคลิก คนที่ประเภทหลงตัวเองหรือ narcissist รวมไปถึงคนทั่วไปที่นิสัยไม่ดี ใช้สิ่งนี้เป็นอาวุธทางการค้า หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเมือง สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนคือ อย่าพยายามทำลายชีวิตของคนอื่นด้วยคำโกหก เพราะชีวิตของคุณอาจถูกทำลายด้วยความจริง Never try to destroy someone's life with a lie when yours can be destroyed with the truth. เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างนักการเมืองที่พยายามโกหกเพื่อทำให้ตัวเองดูดี ใส่ร้ายป้ายสีฝั่งตรงข้าม แล้วบังเอิญอาจจะลืมว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเขาเลย อย่าพยายามหลอกประชาชนด้วยคำพูด อย่าพยายามมโนให้ตัวเองดูดี ทั้งที่คุณก็ไม่ได้ดีอย่างที่คุณสร้างภาพจำไว้นะครับ What goes around comes around. Do you agree with me? And that's one minute with Ram. See you next time.